ในโลกของฟุตบอลลีโอเนลเมสซี่และอาเยนล็อบเบนเลี้ยงเลาะไปตามกาบขวาก่อนตัดเข้าซ้ายและปั่นโค้งๆเสียบมุมนี่คือภาพจำของคนที่ถนัดเท้าซ้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหรือจะเป็นเดวิดแบ็คแฮมคอสบอลจากริมเส้นเพื่อสร้างโอกาสการทำประตูนี่คือภาพจำของคนที่ถนัดเท้าขวาแค่พวกเขาเหล่านี้ง้างที่จะทำประตูหรือเห็นท่าทางก็รู้แล้วว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไปเพียงก็แต่ว่ามันยากที่จะหยุดพวกเขาเท่านั้นแต่เพื่อนๆลองคิดตามนะครับถ้าสำหรับนักเตะที่ถนัดสองเท้าล่ะมันก็ยากที่จะคาดเดานะครับว่าช็อตต่อไปเขาจะทำอะไรได้อีกเพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับถ้าอย่างอาเยนล็อบเบนถนัดสองเท้าและสามารถลากตัดเข้าไปได้ทั้งสองฝั่งหรือจะเป็นเดวิดแบ็คแฮมที่สามารถคอสบอลด้วยเท้าซ้ายมันจะน่ากลัวขนาดไหนแต่ที่เกริ่นออกมาทั้งหมดมันมีนักเตะอยู่คนหนึ่งครับที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าหนูนี่มันถนัดเท้าข้างไหนจนเคยได้ฉายาอยู่ช่วงหนึ่งครับว่าขวาตายซ้ายสลบเมสันกรีนวูดแต่ก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามทั้งสองแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเราถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันครับ นี่คือเรื่องราวของโลกฟุตบอลยุคใหม่ที่ทุกทักษะล้วนมีความสามารถแตกต่างกันได้อย่างมหาศาลและทักษะที่เราจะพูดถึงคือการเตะบอลที่แม่นยำได้ทั้งสองเท้าโดยจะเล่าผ่านเรื่องราวของเมสันกรีนวูดนักเตะที่เคยขนานนามว่าเป็นดาวรุ่งที่ฮอตที่สุดจนกระทั่งดับชั่ววูบด้วยอารมณ์ตัวเองเขาฝึกฝนมาอย่างไรและการเตะได้ทั้งสองเท้ามี Impact ต่อโลกฟุตบอลยุคใหม่มากน้อยแค่ไหนแม้ไม่มีอะไรมายืนยันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าโลกฟุตบอลณเวลาปัจจุบันมีการพัฒนามาจากอดีตจนสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าดีกว่าหรือยังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆต่างบอกเราได้เลยนะครับว่าโลกฟุตบอลยุคนี้มาไกลจริงๆตัวอย่างอย่างที่เราได้เห็น อย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือจะเป็นซลาตันอิบราฮิโมวิชที่อายุแตะเลขสี่สิบก็ยังเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้อย่างสบายด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเราได้เห็นนักฟุตบอลที่กล้ามใหญ่ล่ำบึกที่มีทักษะยอดเยี่ยมอย่างอาดามาตาเล่สิ่งเหล่านี้ล้วนบอกว่าวิทยาศาสตร์หรือการรีดศักยภาพของตัวนักเตะรวมถึงความเข้มข้นของการซ้อมหรือการแข่งขันนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนักฟุตบอลยุคใหม่จะทำในสิ่งที่นักฟุตบอลยุคเก่าทำไม่ได้หรือทำได้เหนือกว่าด้วยการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือองค์ความรู้ในการฝึกซ้อมที่มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมาเอื้อประโยชน์ให้กับนักฟุตบอลยุคนี้สามารถเก่งได้เร็วขึ้นมีทักษะรอบด้านมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นกว่าเดิมและหนึ่งในทักษะที่โคตรจะสำคัญของฟุตบอลยุคนี้คือการเตะบอลได้สองเท้าดีเท่าๆกันนั่นเองซึ่งหากเราย้อนไปดูสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาล ห้าสิบ อันดับแรกของพรีเมียร์ลีกมีเพียงนักเตะคนเดียวที่สามารถยิงประตูได้จากเท้าที่ไม่ถนัดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประตูทั้งหมดที่เขายิงได้คนคนนั้นก็คือกาเบรียล อักบอลฮอขณะที่อันดับสองคือโอเลกุนาโซชายิงประตูด้วยเท้าซ้ายที่ไม่ถนัดไป ยี่สิบ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และโรบินฟานเปอร์ซี่อันดับสามยิงประตูด้วยเท้าขวา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเรื่องนี้มีงานวิจัยของ London School of Economics ได้ยืนยันข้อมูลที่พวกเขาได้ลงสำรวจในหมู่นักเตะซึ่งแข่งขันในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศส พบว่ามีนักเตะที่ถนัดเท้าขวา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้าย แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ พวกเขาแทบหาเปอร์เซ็นต์ของนักเตะที่เล่นบอลด้วยสองเท้าที่มีคุณภาพเท่ากันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทบไม่ได้เลย มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ทว่าเหลือบมามองในปัจจุบันมีนักเตะหลายคนที่ขึ้นชื่อเรื่องการเตะสองเท้าได้ดีเท่าๆกัน หรืออยู่ในระดับที่ใช้เท้าข้างไม่ถนัดได้มีประสิทธิภาพมากมาย ยกตัวอย่างอย่างเช่น มานูเอล นอยเออร์ ฟิลิป ลาม ฟาเซโก ตอตติ หรือจะเป็นสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคอย่างคริสเตียโน โรนัลโด และลีโอเนล เมสซี่ที่ยิงประตูจากเท้าไม่ถนัดมากกว่าร้อยลูก สิ่งนี้บอกให้เรารู้เลยนะครับว่าการแข่งขันที่เข้มข้น จุดแข็งเพียงเล็กๆน้อยๆล้วนสร้างข้อได้เปรียบได้ภายในเวลาเสี้ยววินาที นักเตะเหล่านี้สามารถเลือกใช้เท้าได้ทั้งสองข้าง เพื่อสร้างความได้เปรียบในสนาม ดังนั้นเมื่อโลกฟุตบอลพัฒนาไปข้างหน้าแบบไม่มีหยุด มันก็หมายความว่านักเตะยุคใหม่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเข้าไว้ และหนึ่งในนักเตะที่ทำให้เราได้เห็นถึงโลกฟุตบอลยุคใหม่กับการให้ความสำคัญของการเตะได้ทั้งสองเท้าอย่างชัดเจนที่สุดคือเจ้าเมสันกรีนวูดนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันถูกส่งยืมตัวให้กับสโมสรเกตาเฟ่และเชื่อไหมครับว่าถึงณตอนนี้ก็ยังเป็นที่น่าสงสัยของคนทั้งโลกว่าจริงๆแล้วเมสันกรีนวูดเขาถนัดเท้าข้างไหนกันแน่ควินตันฟอร์จูนอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังออกมากล่าวว่ามีนักเตะไม่กี่คนในโลกที่สามารถไปได้ทั้งสองเท้าเหมือนเมสันทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาเขาทำได้พอๆกันเลยมันตลกจริงๆผมคิดว่าเขาถนัดเท้าซ้ายและหลังจากนั้นเขาก็ยิงจุดโทษด้วยเท้าขวาและผมยังเห็นเขายิงฟรีคิกได้ด้วยเท้าขวาและเท้าซ้ายอีกโดยคิวตันฟอร์จูนเคยเป็นโค้ชของเมสันกรีนวูดในทีม ยู ยี่สิบสาม ในเกมที่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ ห้าประตูต่อสอง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ เมสันกรีนวูดได้โชว์ศักยภาพของเท้าทั้งสองข้างด้วยการยิงสองประตูแถมแต่ละลูกแสดงให้เห็นว่าเขาใช้เท้าซ้ายและเท้าขวาดีเท่ากันสังเกตจากการวางเท้าน้ำหนักบอลและการควบคุมวิถีของลูกจนมีคำกล่าวว่าเขาเป็นนักเตะที่มีเท้าข้างถนัดสามารถเตะได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ากันแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยทีเดียวแต่ทว่าความจริงไม่ใช่แบบนั้นโดยธรรมชาติแล้วกรีนวูดเป็นนักเตะที่มีเท้าซ้ายเป็นเท้าหลักสิ่งนี้สามารถพบเห็นได้ในแต่ละเกมที่ลงสนามเมสันมักจะเลือกเท้าซ้ายเป็นเท้าที่เล่นบอลจังหวะแรกก่อนเสมอแต่หากหมดมุมที่จะใช้เท้าซ้ายเล่นกรีนวูดก็จะใช้เท้าขวาซึ่งประสิทธิภาพนั้นก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ในแง่ของการจบสกอร์ซึ่งอดีตเฮดโค้ชอย่างโอเล่กุน่าโซชาออกมากล่าวว่าเมสันทำมันได้อย่างธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการยิงจุดโทษด้วยเท้าขวาหรือซ้ายซัดฟรีคิกด้วยซ้ายหรือขวาแทบจะเรียกได้ว่าทั้งสองเท้าของเขา ห้าสิบ ห้าสิบ หรืออาจจะถนัดเท้าซ้ายแบบ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า ตัวของกรีนวูดก็เคยออกมาอธิบายเรื่องการใช้เท้าของเขาเช่นกัน เขาเล่าย้อนกลับไปตอนอายุ สิบสาม ปี ตอนยังเล่นให้กับทีมเยาวชนของปีศาจแดง เกมนั้นเป็นเกมที่ปีศาจแดงต้องพบกับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยตัวของเมสันเล่าว่าในเกมดังกล่าวเขาปิดตายเท้าซ้ายผมจนเล่นไม่ออกและส่งผลให้เกิดความผิดพลาดมากมายหลายจังหวะจนสุดท้ายผมเลือกที่จะใช้เท้าขวาแทนเพื่อทำให้ตัวเองมีพื้นที่เล่นง่ายขึ้น โดยส่วนตัวผมเลือกการเล่นเท้าซ้ายของตัวเองดีกว่าเท้าขวาแต่สำหรับการยิงจุดโทษต้องให้เท้าขวาเพราะนั่นเกิดเมื่อตอนผมเล่นให้กับ ยู สิบสาม ตอนพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมเป็นคนยิงจุดโทษด้วยเท้าซ้ายไม่เข้าแถมเล่นไม่ออกอีกด้วยนับจากนั้นผมก็เปลี่ยนการยิงจุดโทษด้วยเท้าขวามาตลอดเลยมาร์คซีเนียร์โค้ชเยาวชนของปีศาจแดงได้กล่าวว่าเมสันเข้ามาสู่ทีมตอนอายุหกขวบเขาใช้เท้าซ้ายและเท้าขวาดีเท่าๆกันเด็กคนนี้พัฒนาเร็วมากมีเล่ห์เหลี่ยมไม่ว่าจะสอนอะไรเขาจะทำตามได้แทบทันทีการยิงแต่ละลูกของเขานั้นเน้นไปที่การยิงเสียบมุมทั้งนั้นผมขอพูดตรงๆว่าเขายิงได้เหมือนกับเด็กอายุ สิบสาม ปีด้วยซ้ำการเตะฟุตบอลได้ทั้งสองเท้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนอกจากความฝึกฝนพยายามแล้วพรสวรรค์ก็ต้องมีด้วยระดับหนึ่งและเมื่อคุณมีพรสวรรค์ที่เพียงพอบวกกับความขยันสร้างจุดแข็งให้กับเท้าข้างที่ไม่ถนัดจึงทำให้เมสันกรีนวูดสามารถใช้ทักษะสองเท้าได้อย่างแนบเนียนจนไม่มีใครฟันธงได้แน่ชัดว่าเท้าข้างไหนคือข้างที่ถนัดกันแน่และด้วยทักษะนี้กรีนวูดจึงก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีและมีผลงานการยิงประตูแบบจับต้องได้อย่างชัดเจนโดยปัจจุบันแม้เมสันกรีนวูดจะถูกปล่อยยืมตัวให้กับสโมสรเกตาเฟ่แต่เหล่าพลพรรคสาวกปีศาจแดงส่วนใหญ่ก็ยังก้มหน้ากุมขมับเสียดายฝีเท้าของเจ้าไม้เขียวเพราะแต่ก่อนฝั่งขวาที่มีเจ้าไม้เขียวลากเลื้อยมันช่างมีพิษสงและทำอันตรายให้กับทีมคู่แข่งมานักต่อนักจนปัจจุบันตำแหน่งนี้ตกมาเป็นของเดอะหมุนแอนโทนีที่ผลงานย้ายเข้ามาสวมเสื้อปีศาจแดงยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันในฐานะที่ผมเป็นแฟนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ก็หวังและภาวนาให้เจ้าไม้เขียวได้ระเบิดฟอร์มเทพกับสโมสรเกตาเฟ่และพิสูจน์ตัวเองเพื่อกลับมาสวมเสื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ให้ได้อีกครั้งก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Suuty Story ในคลิปนี้หากดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ